สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกของคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสนะคะ อยู่ในกลุ่มปฏิรูปที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ เป็นพงพันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ วันนี้จะนำข่าวสารมาแบ่งปันนะคะ ในหนังสือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ อยู่ในหัวข้อเรื่องการเสด็จมาครั้งแรกของพระคริสต์ เขียนโดยนางเอเลนจีไวท์นะคะ การประสูติของพระองค์ปราศจากความยิ่งใหญ่ทางโลก พระองค์ทรงประสูติในคอกม้า ทรงประทับในรางหญ้า แต่การประสูติของพระองค์นั้นได้รับการถวายเกียรติเหนือกว่าบุตรของมนุษย์ทั้งหลาย ทูตจากฟ้าสวรรค์ได้มาแจ้งแก่ผู้เลี้ยงแกะเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเยซู ในขณะที่แสงสว่างและพระสง่าราศีจากพระเจ้าร่วมกับการเป็นพยานของพวกท่าน เหล่าชาวสวรรค์พลโยธาพากันดีดพิณและถวายเกียรติแด่พระเจ้า พวกท่านประกาศข่าวการเสด็จมาของพระบุตรของพระเจ้าในโลกที่ล้มลง ด้วยเสียงโห่ร้องอย่างมีชัย จะทรงทำให้พระราชกิจแห่งการไถ่ให้รอดประสบความสำเร็จ และโดยการสิ้นพระชนของพระองค์นั้น จะนำสันติสุขความสุขและชีวิตนิรันดร์มาสู่มนุษย์ พระเจ้าทรงเชิดชูเกียรติการเสด็จมาของพระบุตรของพระองค์ ทูตสวรรค์ต่างกราบนมัสการพระองค์ เหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าบินร่อนไปมาเหนือฉากบัพติศมาของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จลงมาทรงรูปสันฐานเหมือนนกพิราบประทับอยู่บนพระองค์ และในขณะที่ฝูงชนต่างยืนอัศจรรย์ใจยิ่งด้วยสายตาจดจ่ออยู่ในพระองค์นั้น ต่างได้ยินพระสุรเสียงของพระบิดาดังมาจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านเป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก ยอห์นไม่แน่ใจว่าผู้ที่ได้เสด็จมาให้ท่านบัพติศมาให้ในแม่น้ำจอร์แดนนั้นคือพระผู้ช่วยให้รอด แต่พระเจ้าได้ทรงสัญญากับท่านถึงหมายสำคัญ เพื่อให้ท่านได้รู้จักพระเมสโพดกของพระเจ้า หมายสำคัญนั้นจะมาในรูปของนกพิราบที่มาจากฟ้าสวรรค์ประทับอยู่เหนือพระเยซู และพระสง่าราศีของพระเจ้าจะฉายสง่ารอบพระองค์ ยอห์นยื่นมือออกชี้ไปที่พระเยซูแล้วกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า จงดูพระเมสโพดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย ยอห์นได้แจ้งแก่บรรดาศิษย์ของท่านว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา พระผู้ช่วยให้รอดของโลกที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ในขณะที่ภารกิจของท่านกำลังจะจบสิ้นลง ท่านได้สอนให้เหล่าสาวกของท่านมองไปที่พระเยซู และให้ติดตามองค์พระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ไป ชีวิตของยอห์นเป็นชีวิตที่ปราศจากความเพลิดเพลินใจ เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการเอาชนะตนเอง ท่านประกาศข่าวการเสด็จมาครั้งแรกของพระคริสต์แต่แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นพยานถึงการอัศจรรย์ทั้งปวงและชื่นชมกับอานุภาพที่พระองค์ทรงสำแดง ท่านรู้ว่าเมื่อพระเยซูทรงสถาปนาพระองค์เป็นพระอาจารย์แล้ว ท่านก็จะต้องตาย เสียงของท่านไม่ค่อยจะมีใครได้ยินนัก นอกจากในถิ่นทุรกันดาร ชีวิตของท่านโดดเดี่ยว ท่านไม่ได้ยึดติดกับครอบครัวบิดาของท่าน ไม่ได้ชื่นชมกับสังคมของพวกเขา แต่ได้จากพวกเขาไปเพื่อปฏิบัติภาระของท่านให้สำเร็จ ฝูงชนได้ ละเมืองใหญ่อันวุ่นวายและหมู่บ้านทั้งหลาย และพากันแห่ไปที่ถิ่นทุรกันดารเพื่อฟังถ้อยคำของผู้พยากรณ์ผู้แปลกประหลาดและไม่มีใครเหมือน ยอห์นได้วางขวัญไว้ที่รากของต้นไม้ ท่านประณามว่ากล่าวความบาปอย่างไม่เกรงกลัวผลที่จะตามมาและได้เตรียมมลคาสำหรับพระเมสโพดกของพระเจ้า เฮโรดรู้สึกถูกใจมากในขณะที่ท่านได้ฟังคำพยานที่ทิ่มแทงใจและมีอำนาจมากของยอห์น ท่านถามด้วยความสนใจอย่างสุดซึ้งว่าท่านจะต้องทำประการใดเพื่อที่จะได้เป็นศิษย์ของยอห์น ยอห์นรู้เรื่องเป็นอย่างดีเกี่ยวกับความจริงที่ว่าท่านกำลังจะแต่งงานกับภรรยาของน้องชายในขณะที่สามีของนางยังมีชีวิตอยู่ และท่านได้กล่าวแก่เฮโรดอย่างตรงไปตรงมาว่ามันเป็นการผิดพระราชบัญญัติ เฮโรดไม่เต็มใจที่จะเสียสละสิ่งใดก็ตาม เขาได้แต่งงานกับภรรยาของน้องชาย และด้วยอิทธิพลของนางนั้นเอง ท่านได้จับยอห์นขังไว้ในคุก แต่เฮโรดตั้งใจว่าจะปล่อยท่านในภายหลัง ในขณะที่ถูกจองจำอยู่นั้น ยอห์นได้ยินจากบรรดาศิษย์ของท่านเรื่องพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเยซู ท่านไม่สามารถที่จะได้ฟังพระดำรัสอันเปี่ยมไปด้วยพระคุณของพระองค์ แต่บรรดาศิษย์ได้แจ้งแก่ท่านและปลอบประโลมท่านด้วยถ้อยคำที่พวกเขาได้ยินมา ในไม่ช้ายอห์นก็ได้ถูกตัดศีรษะด้วยอิทธิพลของภรรยาของเฮโรด ข้าพเจ้าได้เห็นสาวกผู้น้อยที่สุดที่ติดตามพระเยซูนั้นได้เป็นพยานถึงการอัศจรรย์ทั้งหลายของพระองค์ และได้ยินพระดำรัสอันเปี่ยมไปด้วยพระคุณซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้น ก็ยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาเสียอีก กล่าวคือพวกเขา ได้รับการเชิดชูและได้รับเกียรติมากกว่าและมีความสุขสบายในชีวิตของพวกเขามากกว่ายอห์นประกอบไปด้วยพระวิญญาณและพลังอำนาจของเอลียาเพื่อมาประกาศเรื่องการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูข้าพเจ้าได้ถูกชี้ลงไปถึงเวลาในยุคสุดท้ายและได้เห็นว่ายอห์นเป็นตัวแทนของบรรดาผู้ที่ออกไปด้วยพระวิญญาณและพลังอำนาจของเอลียาเพื่อรองประกาศถึงวันแห่งพระพิโรธและการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูหลังจากที่พระเยซูทรงรับบัพติศมาในแม่น้ำจอร์แดนแล้วพระองค์ถูกนำไปยังถิ่นทุรกันดารโดยพระวิญญาณเพื่อถูกทดลองโดยพยามารพระองค์ทรงประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในฉากพิเศษแห่งการทดลองอันรุนแรงนี้เป็นเวลา สี่สิบ วันที่พระองค์ทรงถูกพยามารทดลองและในวันเหล่านั้นพระองค์มิได้เสวยอะไรเลยทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างพระเยซูนั้นไม่น่ารื่นรมเลยชนิดที่ธรรมชาติของมนุษย์จะต้องขยาดถอยห่างพระองค์ทรงประทับอยู่กับสัตว์ป่าอันดุร้ายและพญามารในสถานที่อันโดดเดี่ยวและเริดร้างข้าพเจ้าได้เห็นพระบุตรของพระเจ้าทรงมีพระพักตร์ที่ซีดเซียวและซูบผอมจากการอดพระกยาหารและทรงทุกข์ทรมานหากแต่เส้นทางได้ถูกตีไว้และพระองค์จะต้องกระทำพระราชกิจที่พระองค์เสด็จมานั้นให้สำเร็จสมบูรณ์ซาตานได้เอาเปรียบในขณะที่พระบุตรของพระเจ้าทรงทุกข์ทรมานและได้เตรียมจัดการให้พระองค์จนมุมด้วยการทดลองมากมายด้วยหวังว่ามันจะมีชัยเหนือพระองค์ได้เพราะพระองค์ทรงถ่อมพระองค์เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแล้วซาตานได้มาทดลองว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินนี้ให้กลายเป็นพระกระยาหารมันได้ทดลองพระเยซูให้ทรงถ่อมพระทัยลงมาหามันและพิสูจน์ให้มันเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาโดยใช้อำนาจอันมาจากพระเจ้าของพระองค์พระเยซูทรงตรัสตอบมันอย่างอ่อนสุภาพว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำของพระเจ้าพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสามซาตานกำลังพยายามหาข้อโต้แย้งกับพระเยซูเกี่ยวกับการเป็นพระบุตรของพระเจ้าของพระองค์มันได้พูดถึงสภาพที่อ่อนแอ และทุกข์ทรมานของพระองค์และโอ้อวดยืนยันว่ามันมีกำลังมากกว่าพระเยซูแต่พระดำรัสที่ตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านเป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากก็เพียงพอที่จะหนุนประคองพระเยซูให้ผ่านความทุกข์ทรมานทั้งปวงนี้ไปได้ข้าพเจ้าได้เห็นพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่พระองค์จะต้องทำให้ซาตานเชื่อในพระราชอำนาจของพระองค์และการที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกซาตานมีหลักฐานอย่างเพียงพออยู่แล้วถึงตำแหน่งอันสูงส่งและสิทธิอำนาจของพระองค์ความไม่เต็มใจของมันที่จะยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเยซูนั่นแหละที่ได้ปิดกั้นมันออกจากฟ้าสวรรค์ซาตานได้สำแดงพละกำลังของมันโดยมันได้นำพาพระเยซูไปยังนครเยรูซาเล็มให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหารแล้วทดลองพระองค์อีกว่าถ้าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าก็ให้แสดงหลักฐานโดยการโจรลงไปจากระดับความสูงที่ทำให้ตาลายณที่ที่มันได้นำพระองค์ขึ้นไปนั้นซาตานใช้ถ้อยคำแห่งการดลใจที่ว่าเพราะมีเขียนไว้ว่าพระองค์จะรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ให้ป้องกันรักษาท่านไว้และเหล่าทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้เกรงว่าในเวลาหนึ่งเวลาใดเท้าของท่านจะกระแทกหินพระเยซูจึงตรัสตอบมันว่ามีคำกล่าวไว้ว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านซาตานปรารถนาที่จะทำให้พระเยซูเกิดความบังอาจกับพระเมตตาคุณของพระบิดาของพระองค์และให้พระองค์เนี่ยเสี่ยงชีวิตก่อนที่พระราชกิจของพระองค์จะสำเร็จลงมันหวังว่าแผนการแห่งความรอดนั้นจะล้มเหลวแต่ข้าพเจ้าได้เห็นว่าแผนการนั้นได้ถูกวางไว้อย่างลึกเกินกว่าที่จะถูกล้มล้างหรือถูกทำให้เสียหายโดยซาตานดังเช่นนี้ได้ข้าพเจ้าได้เห็นว่าพระคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างสำหรับคริสตชนทุกคนในเวลาที่ถูกทดลองหรือเมื่อสิทธิของพวกเขาถูกต้านทานพวกเขาควรจะแบกมันไว้อย่างอดทนพวกเขาไม่ควรจะรู้สึกว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้พระเจ้าทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์เพื่อที่พวกเขาจะได้มีชัยชนะเหนือศัตรูของพวกเขาเว้นแต่ว่าจะมีจุดมุ่งหมายพิเศษคือว่าพระเจ้าจะสามารถได้รับพระเกียรติและการถวายสง่าราศีได้โดยตรงจากสิ่งนั้นข้าพเจ้าได้เห็นว่า ถ้าหากพระเยซูได้โจรพระองค์ลงจากหลังคานั้นแล้วก็จะเป็นการถวายสง่าราศีแก่พระบิดาของพระองค์ก็หามิได้ เพราะจะไม่มีใครสามารถเป็นพยานต่อเหตุการณ์นั้นได้ นอกจากซาตานและเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้า และจะเป็นการทดลองพระเจ้าให้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ต่อศัตรูผู้ชั่วช้ายิ่งของพระองค์ และจะเป็นการถ่อมพระทัยลงมาหาผู้ที่พระเยซูทรงเสด็จมาเพื่อจะเอาชนะ แล้วพญามารจึงนำพระองค์ขึ้นไปยังภูเขาที่สูง สำแดงบรรดาราชอาณาจักรทั่วพิภพในขณะเดียวให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วพญามารได้ทูลพระองค์ว่าอำนาจทั้งสิ้นนี้และสง่าราศีของราชอาณาจักรนั้นเราจะยกให้แก่ท่าน เพราะว่ามอบเป็นสิทธิ์ไว้แก่เราแล้ว และเราปรารถนาจะให้แก่ผู้ใดก็จะให้แก่ผู้นั้น เหตุฉะนั้นถ้าท่านจะกราบนมัสการเราสรรพสิ่งนั้นจะเป็นของท่านทั้งหมด ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบมารว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้น มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อสามสิบห้าและสามสิบหก ณ ที่นี่ซาตานได้สำแดงบรรดาราชอาณาจักรทั่วพิภพให้พระเยซูได้ทอดพระเนตร อาณาจักรเหล่านั้นถูกสำแดงด้วยแสงสีตระการตา มันได้เสนอว่าจะมอบอาณาจักรนั้นให้แก่พระองค์ ถ้าพระองค์ทรงกล้าที่จะกราบนมัสการมัน มันได้ทูลพระเยซูว่ามันจะสละสิทธิ์ที่มันอ้างในการครอบครองแผ่นดินโลกนี้เสีย ซาตานรู้ดีว่าพลังอำนาจของมันจะต้องถูกจำกัด และในที่สุดก็จะถูกนำเอาไปจากมัน ถ้าหากแผนการแห่งความรอดประสบความสำเร็จ มันรู้ว่าถ้าพระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์แล้ว พลังอำนาจของมันก็จะหมดไปหลังจากช่วงเวลาหนึ่ง แล้วมันก็จะถูกทำลายลง ดังนั้นมันจึงคิดแผนการอย่างแยบยลเพื่อป้องกันมิให้พระราชกิจอันยิ่งใหญ่ซึ่งได้เริ่มต้นขึ้น โดยพระบุตรของพระเจ้านี้ประสบความสำเร็จหากเป็นไปได้ ถ้าหากแผนการไถ่มนุษย์นี้ล้มเหลวแล้วก็มันก็ยังคงเก็บรักษาอาณาจักรที่มันได้อวดอ้างในขณะนั้นเอาไว้ได้ และถ้ามันทำงานสำเร็จแล้วก็มันก็จะภูมิใจในตัวเองว่ามันจะได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ซาตานมีความปรีดาปราโมทย์เมื่อพระเยซูทรงละฟ้าสวรรค์และทรง ละฤทธานุภาพและพระสง่าราศีของพระองค์จากที่นั่นไปมันคิดว่าพระบุตรของพระเจ้าได้ถูกวางลงในอำนาจของมันแล้วการทดลองคู่มนุษย์บริสุทธิ์ในสวนเอเดนนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายซึ่งมันหวังว่าด้วยเล่ห์เหลี่ยมที่ชั่วร้ายและพลังอำนาจนั้นจะล้มล้างได้แม้พระบุตรของพระเจ้าและโดยการนี้จะสามารถรักษาชีวิตและอาณาจักรของมันเอาไว้ได้ถ้ามันสามารถทดลองให้พระเยซูออกห่างจากน้ำพระทัยของพระบิดาของพระองค์ได้แล้วมันคงจะบรรลุเป้าหมายของมันได้พระเยซูได้สั่งซาตานไปให้พ้นจากพระองค์พระองค์จะทรงกราบนมัสการพระบิดาของพระองค์เท่านั้นเวลานั้นกำลังจะมาถึงเมื่อพระเยซูจะทรงไถ่การครอบครองของซาตานโดยชีวิตของพระองค์เองและหลังจากช่วงเวลาหนึ่งผ่านไปสรรพสิ่งทั่วฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกจะยอมจำนนต่อพระองค์ซาตานได้อ้างว่าอาณาจักรทั่วทั้งพิภพนี้เป็นของมันและมันได้พูดล่อลวงว่าพระเยซูไม่จำเป็นต้องทนทุกข์ทรมานพระองค์ไม่จำเป็นต้องตายเพื่อที่จะได้อาณาจักรทั่วพิภพนี้แต่พระองค์จะได้ครอบครองเหนือแผ่นดินโลกนี้ทั้งหมดและพระสง่าราศีแห่งการปกครองทั่วพิภพโลกเพียงแค่พระองค์จะทรงนมัสการมันพระเยซูทรงยึดมั่นคงแน่วแน่พระองค์ทรงเลือกชีวิตที่ทุกข์ทรมานของพระองค์ทรงเลือกความตายอันน่าสยดสยองของพระองค์และในวิถีที่กำหนดไว้แล้วโดยพระบิดาของพระองค์เพื่อที่จะเป็นรัชทายาทที่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติของอาณาจักรทั่วพิภพโลกนี้และเพื่อที่โลกจะได้ถูกวางไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ซาตานก็จะถูกวางไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์เช่นเดียวกันเพื่อที่จะถูกทำลายด้วยความตายไม่มาสร้างความรำคาญให้แก่พระเยซูหรือเหล่าวิสุทธิชนแห่งสง่าราศีอีกต่อไปข่าวสารในการเสด็จกลับมาครั้งแรกของพระเยซูนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะเป็นตอนที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองเสด็จมาทำอะไรนะคะให้เราติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงนำและเสริมกำลังทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ